สวัสดีครับวันนี้ผมนำพระร่วงยืน สนิมแดงกรุวัดดงสัก จังหวัดกาญจนบุรี พบที่โบราณสถานพงตึก ซึ่งเป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดี มีความเชื่อว่าในอดีตเป็นศาสนสถาน โดยสันนิษฐานจากหลักฐานที่ค้นพบจากชาวนาและศึกษาข้อมูลจากบุคคลต่างๆ พบว่าเมืองโบราณพงตึก ได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมทวารวดีหรือศิลปะอินเดีย แบบคุปตะ บริเวณที่พบนี้มีซากตึก สิ่งก่อสร้างด้วยอิฐพระพุทธรูปโบราณ ทำด้วยเงินทองและทองเหลือง โครงกระดูกมนุษย์ซึ่งใหญ่กว่ามนุษย์ธรรมดาเกือบสองเท่า จำนวนหนึ่งโครงนอกจากนี้ยังพบพระหัตถ์ของเทวรูปสำริดและบาตรทำด้วยเหล็ก ตะเกียงสำริดโบราณ สมัยกรีกโรมัน วัดดงสักตั้งอยู่ริมฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลอง ในเขตอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี อยู่ใกล้กับโบราณสถานพงตึก โดยค้นพบเมื่อพ.ศ. สองสี่เจ็ดศูนย์ ค้นพบเป็นพระร่วงยืนสมัยทวารวดี เป็นพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงจัด ลักษณะพระจะเป็นพระลักษณะของพระพุทธรูปทวารวดี มีพระเกศหรือมงกุฎสั้นๆ พระพักตร์เล็กป้อม ขมวดพระเกศา ติดพระเศียร มีมงกุฎเตี้ยๆ ไม่มีรัศมี พระนาสิกแบนใหญ่ ปลายจมูกแบน จีวรเรียบ ไม่มีริ้วจีวร พระโอษฐ์แบะกว้าง จมูกโต พระเกศาขมวดเป็นก้นหอยขนาดใหญ่ จีวรเป็นแบบจีวรเปียก ไม่มีริ้วจีวร ยกมือสองข้าง ระดับพระอุระเรียกว่า ปางยืนประทานพร ส่วนริ้วจีวรจะตกถึง ข้อเข่า ยืนอยู่บนฐาน อยู่ในกรอบซุ้มประตู เป็นพระสนิมแดง เนื้อชินแก่ตะกัว โดยพระจะเกิดสนิมแดงทั่วทั้งองค์ สนิมแดงจะจัดมากจนกิน เข้าถึงเนื้อ ผิวพระเกิดรอยลั่น คล้ายใยแมงมุม ผิวจะแห้งและพระมีน้ำหนักมาก สนิมแดงเหมือนลูกหว้า คือสนิมแดงอมม่วง มีไขขาว ทับ ทั้งองค์ และมีสนิมแดงทับอีกทีหนึ่ง ส่วนมาก พระที่พบ จะเป็นร่อง เกิดจากการหล่อพระ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ด้านล่างจะเห็นชายจีวรตกจนถึง ข้อเข่า ด้านข้างจะคม เห็นสนิมแดงขึ้นคลุมทั่ว ด้านหลังจะมีสนิม ผุดขึ้นมาจาก ในเนื้อ เป็นเม็ดเม็ด เป็นสนิม สีน้ำตาล คล้ายสนิมเปลือกมังคุด หรือแบบที่เรียกว่าแดงอมม่วง หรือสนิมลูกหว้า มีไขขาวทับอีกที พระร่วงยืนกรุวัดดงสัก เป็นพระกรุที่มีคุณค่าทั้งทางด้านพุทธศิลป์ และพุทธคุณ บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ ความเจริญรุ่งเรือง ของพุทธศาสนาในอดีต ถึงปัจจุบัน พระแตกกรุมาน้อยมาก ไม่กี่สิบองค์เท่านั้น มีคุณค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ แก่ชนรุ่นหลังต่อไปครับ และหลังจากนั้น ได้มีพระครูสุกิจ วิริยากร หลวงปู่มั่นเจ้าวาด องค์ถัดมา ได้นำพระพิมพ์นี้มาหล่อขึ้นใหม่ อีกสี่รุ่น อันนี้เป็นพระกรุรุ่นแรก ที่พบขึ้นครับ เป็นพระสนิมแดง ที่หาชมยาก และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ